สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่กับ Jitta Wealth นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของตัวกลุ่มหนึ่งของ Thematic นะครับก็คือเป็นธีมของ Travel Tech นะครับหรือว่า Travel Technology นะครับเรามารู้กันครับว่า Travel Technology เนี่ยเขาลงทุนในกลุ่มไหนอย่างไรกันบ้างวันนี้ Jitta Wealth นะครับตัว Thematic เนี่ยเขาเปิดให้เราสามารถลงทุนในกลุ่มนี้ได้แล้วนะครับหลายคนบอกว่าการท่องเที่ยวจะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมใหญ่ในภายภาคหน้ามาพอมันมาบวกกับเทคโนโลยีครับซึ่งมันเป็น megatrend อยู่แล้วมันเลยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันรายละเอียดของตัว etf ที่ไปลงทุนอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม Travel Tech นะครับจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับบนเว็บของ Jitta Wealth เองนะครับเขาก็เรียกว่าเทคโนโลยีการท่องเที่ยวนะครับหรือ Travel Tech เนาะนะครับซึ่งลงทุนในหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีนะครับที่เป็นผู้นำอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยุคใหม่จากทั่วโลกนะครับทีนี้เราลงมาดูนะครับ etf ที่ลงทุนเนี่ยชื่อว่า Away นะครับ AWAY นะครับ Away ค่าธรรมเนียมรวมอยู่ที่ 0.75% นะครับแล้วก็ทรัพย์สินของกองทุนรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ270 ล้าน US ดอลลาร์นะครับรายละเอียดของ etf นะครับเขาบอก ETF MG Travel Tech ETF นะครับอ้างอิงดัชนีของ Prime Travel Technology Index นะครับเน้นลงทุนในกลุ่มของธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับที่ให้บริการเทคโนโลยีผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับอย่างเช่นบริการจองที่พักนะครับที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเวลาเราไปท่องเที่ยวแบบรอบโลกนะครับเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบินนะครับการบริการยานพาหนะต่างๆเช่นเวลาเราไปเที่ยวนะครับไม่ว่าจะประเทศญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบางทีเราต้องจำเป็นจะต้องจองรถไว้นะครับว่าเราอยากจะขับรถรุ่นนี้ขับเมื่อวันนี้ถึงวันนี้นะครับอย่างเช่นไปเที่ยวฮอกไกโดอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นนะครับเราก็สามารถจองรถได้ตั้งแต่วันก่อนไปนะครับเพื่อให้มันสะดวกสบายบางทีเราไม่รู้ไปชนบทเนี่ยบางทีเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแต่เมื่อไหร่ที่เราจองก่อนนะครับไม่ว่าจะที่พักหรือว่ายานพาหนะเนี่ยเราสามารถเอาใบที่เราปริ้นเนี่ยนะครับไปโชว์เขาเขาก็เอารถมาให้เราได้นะครับบริการเปรียบเทียบราคานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมใหญ่เวลาเราจะท่องเที่ยวเราจะไปไหนเนาะเดี๋ยวนี้เราใช้การเปรียบเทียบราคาที่พักเปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินแม้กระทั่งการเปรียบเทียบ การเข้าชมสถานที่ต่างๆนะครับผมเคยไปสิงคโปร์นะครับการใช้บริการเปรียบเทียบราคาเนี่ยการซื้อบัตรแบบเรียกว่าตั๋วเหมือน Easy Pass ของเขานะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี้อย่างเช่น พวกเบพวกแซนอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถได้ราคาแบบ discount จากบางเว็บได้นะครับพวกนี้ก็น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งคือการบริการข้อมูลนะครับคำปรึกษาด้านการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ที่ไปถึงประเทศนั้นๆเนี่ยเราสามารถที่จะเหมือนมี consult นะครับมี concierge ส่วนตัวเลยนะครับสามารถโทรไปคุยกับเขาได้ รวมถึงมีแอปพลิเคชันที่แบบสแกนนู่นสแกนนี่เหมือนเป็น AR VR ได้ด้วยนะครับเขาบอกว่าลงทุนในกลุ่มนี้ประมาณ30บริษัททั่วโลกถ้าพูดกัน30บริษัททั่วโลกมันไม่ได้กระจายตัวมากนักนะครับถือว่าค่อนข้างกระจุกตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ประมาณ30บริษัทนะครับในส่วนของการลงทุน ผลตอบแทนย้อนหลังนะครับเขาบอกว่าถ้าดู 3 เดือนนะครับบวกมา 28% 6 เดือนบวก 66 แล้วก็ 1 ปีที่ผ่านมาบวกไปถึง 94 จุดประมาณ 94.5% เลยทีเดียว ก็กองทุนตัว ETF เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนะครับกลุ่มของสินทรัพย์ที่ลงทุนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไปขอดูบนหน้าเว็บของทาง etf ละกันนะครับแต่ทีนี้ก่อนจะไปดูตัว etf นะครับผมอยากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้บทความของไทยนะก็จากเว็บ Terra BKK นะครับเขาบอกว่า 5 เทรนด์ฮิตนะครับ Travel Tech ดันธุรกิจท่องเที่ยวปี 2563 นะครับความน่าสนใจคืออะไรบ้างนะครับอย่างเช่นการท่องเที่ยวเนาะอย่างองค์กรเขาเรียกองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติหรือ UNWTO นะครับเขาก็คาดการณ์นะครับว่าการท่องเที่ยวจะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมใหญ่ที่ขับเคลื่อนประเทศชาติแล้วก็ขับเคลื่อนทั้งทั่วทุกโลกเลยนะครับเพราะว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่ามันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นแหล่งเรียกว่าเป็นจุดหมายปลายทางเนี่ยของคนค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าฝั่งอเมริกาแคนาดาก็จะเป็นอเมริกานะครับถ้าฝั่งยุโรปก็อาจจะเป็น UK เป็นอิตาลีฝรั่งเศสสเปนนะครับฝั่งบ้านเราก็จีนไทยฮ่องกงญี่ปุ่นมันก็ยังเป็นจุดที่แบบเรียกว่าคนมาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะค่อนข้างโตนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็ในประเทศไทยก็ยิ่งชัดเจนเนาะนะครับเพราะว่าธุรกิจของการท่องเที่ยวของบ้านเรานี่ถือว่าเป็นธุรกิจเรียกว่าเป็นธุรกิจหลักก็ได้ใช่ไหมครับธุรกิจหลักของบ้านเราที่ทำเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจในกลุ่มนี้เป็นพิเศษนะครับทีนี้ในเรื่องของว่า Travel Tech ที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาก็ list มาคร่าวๆเช่น AR นะครับ Augmented Reality นะครับหรือ VR Virtual Reality นะครับกลุ่มนี้นะครับ AR VR คล้ายๆกันนะครับคือกลุ่มที่เราสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าอุปกรณ์พวกที่มันมีกล้องเนี่ยนะครับส่องไปส่องมาเราก็เห็นข้อมูลได้ยกตัวอย่างอย่างเช่น BTS หรือ MRT เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับเวลาเราขึ้นไปบนสถานีเราสามารถเปิดกล้องแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ส่องป้ายต่างๆได้นะครับน่าจะเป็น BTS นะครับหรือว่าการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสถานที่ต่างๆในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ตามเราสามารถที่เอาโทรศัพท์เนี่ยมาส่องได้แล้วนะมันก็บางทีก็ขึ้นเป็นโมเดลของสินค้านะครับบางทีก็จะขึ้นมาเป็นในกลุ่มของพวกคำแปลคำอธิบายต่างๆนะครับตามภาษาที่เขาต้องการนะครับมันก็เป็นการจำลอง 3D ขึ้นมาอยู่บน จำลองวัตถุ 3D ขึ้นมาอยู่บนสถานการณ์จริงสภาพจริงนะครับ อีกการหนึ่งคือบล็อกเชนนะครับมาเรียกว่ามาปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บข้อมูลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอะไรที่เป็นความสำคัญนะครับอย่างเช่น boarding pass นะครับหรือว่าการชำระเงินในต่างประเทศนะครับเพราะมันต้องการความโปร่งใสต้องการตัวเก็บข้อมูลที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราก็ต้องการเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงเนาะทำให้มันสามารถอยู่ในเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ได้นะครับเป็นหนึ่งในวิธีการเก็บข้อมูลนะครับก็ จริงๆไม่ค่อยเกี่ยวกับ Travel Tech เท่าไหร่แต่เท่าที่ผมทราบนะครับมันสามารถ track เรื่องของพวกกระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้โดยที่ไม่ถูกเปลี่ยนข้อมูลนะครับรวมถึงการท่องเที่ยวของแต่ละคนเนาะมันก็ไปอยู่ในบล็อกเชนก็มันจะได้ของเรื่องหนึ่งก็คือ traceability นะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะ อีกอันนึงนะครับเรื่องของ recognition นะครับหรือว่าการจดจำไม่ว่าจะเป็นจดจำใบหน้าเสียงหรือนิ้วมือนะครับอย่างเช่นโรงแรมนะครับหรือ lounge ต่างๆที่เขาสามารถที่จะคัดกรองแขกได้นะครับว่า แขกคนนี้เป็นยังไงยังไงยังไงนะครับรวมถึงการจดจำพฤติกรรมนะครับการจดจำว่าทำอะไรไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ที่จีนทำแล้วนะครับก็คือใช้กล้องเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ face recognition นะครับจดจำใบหน้านะครับแล้วก็ face ถ้าจำไม่ผิดเนาะมันใช้ดูแล้วก็ขึ้นบนหัวเลยครับว่า คนนี้นะครับประชากรคนนี้นะครับมีแต้มความดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดทำอะไรผิดกฎหมายมาแต้มความดีบนหัวมันก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดแต้มความดีน้อยนะครับเขาจะไม่สามารถออกประเทศได้ด้วยอันนี้ที่จีนทำแล้วนะครับในส่วนนี้อีกอันนึงเรื่องของสมาร์ทโฟนอันนี้ตรงไปตรงมานะครับเราใช้สมาร์ทโฟนทำได้หลายอย่างมากในยุคนี้นะครับเรื่องของ AI นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทำให้มันการท่องเที่ยวของเรามันง่ายยิ่งขึ้นนะครับเข้าใจว่าต่อไปจะมีทัวร์แบบ AI นะครับเราอาจจะไม่ต้องการมัคคุเทศก์อีกต่อไปนะครับจุดประสงค์ของมัคคุเทศก์คือการแปลภาษาการเล่าเรื่องราวท้องถิ่นนะครับการแนะนำ local street นะครับหรือว่า local restaurant ต่างๆนะครับก็ ต่อไปเนี้ย AI มันจะจดจำทุกเรื่องราวของประเทศนั้นๆเมืองนั้นๆแล้วเราก็แค่ถามมันนะครับว่าถ้าเราต้องการกินอาหารพื้นเมืองจะไปที่ไหนถ้าเราต้องการท่องเที่ยวพื้นเมืองจะไปอย่างไรนะครับ AI ที่เราจะเสียบอยู่ในหูมันจะสามารถบอกเราได้หมดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะครับทีนี้ดูในต่างประเทศนะครับก็คล้ายๆกันนะครับเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับก็จะมีลักษณะของตัวเทคโนโลยีที่มาเกี่ยวข้องใกล้ๆกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ Health Travel นะครับก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับอันนี้บ้านเราพูดกันมานานนะครับว่าต่างชาติเนี่ยชอบ แพ็คกระเป๋าแล้วก็มาบ้านเรานะครับเพื่อมาท่องเที่ยวเชิงบำบัดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจนะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นฮับที่ดีของการแพทย์นะครับแล้วก็บุคลากรการแพทย์ของเราค่อนข้างเก่ง ทีนี้มันก็จะเกิดภาพนี้ในประเทศไทยในอนาคตนะครับแต่ว่าตัว ETF ตัวนี้อาจจะไม่ได้ลงทุนในไทยนะครับก็ไม่น่าจะมีนะคิดว่านะครับทีนี้ก็มี IoT Internet of Things นะครับอย่างภูเก็ตบ้านเรานะครับก็เริ่มเอา IoT มาเป็น Smart City นะครับแล้วก็ในเรื่องของต่างประเทศต่างๆเขาเริ่มมีใช้การใช้ IoT เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เข้าประตูการทำแบบลำดับเขาเรียกอะไรนะต่อคิวเวลาเข้าเครื่องเล่นอะไรเงี้ยนะครับ IoT ก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะ เรื่องของ Biometric นะครับก็อันนี้เมื่อกี้คล้ายๆกับพวก Recognition นะครับ Blockchain ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันจะประมาณนี้นะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยว ทีนี้ในเว็บของ etf.com นะครับเราก็มาดูตัว Away กันนะครับว่า มีการลงทุนในกลุ่มไหนอย่างไรบ้างนะครับก็ ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าตัว NAV มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดตรงนี้มาดูกันเองนะครับแต่จุดที่มาดูกันก็คือดูเรื่องของ holding กันบ้างนะครับว่าลงทุนในกลุ่มไหนอย่างไรนะครับถ้าดู sector หรือ sub sector เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าถ้าอยู่ในกลุ่มของ hotel นะครับ Entertainment Service เนี่ยตรงนี้อยู่ที่สัดส่วนอยู่ที่ 63.23% เลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์กับ IT Service จะอยู่แค่ 36 เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นที่สถานที่จริงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เน้นในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็นพวก IT Service ต่างๆเนี่ยแค่ประมาณ1ใน 3 เท่านั้นนะครับก็จะมีนะครับนี่คือ Top 10 Holding นะครับก็จะมี Face Dive นะครับอันนี้เป็นบริการขับรถบริการเช่ารถนะครับแล้วก็น่าจะมีพวกโชเฟอร์ด้วยนะครับมีตัว Trip Advisor นะครับก็รู้ดีนะครับเราจองผ่าน Trip Advisor หรือ Trivago นะครับ Airbnb นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับน่าจะอ่านว่า Sabre นะครับน่าจะทำ AI ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Lyft นี่ทำรถ Expedia นะครับ Trip.com On the Beach Booking พวกนี้เป็นพวกจองหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองดูอื่นๆว่ามันมีอะไรบ้างนะ นอกจากนี้ก็มี Make My Trip นะครับมี Uber มี eDream นะครับ มี Webjet นี่ไม่แน่ใจนะครับ Trainline นะครับ Lotte Tour นะครับมี Hana Tour ก็ เท่าที่ดูแล้วนะครับจะเน้นในเรื่องของการทัวร์นะครับเรื่องของการจองทริปเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับก็อย่างที่เขาบอกแหละนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กลุ่ม top ข้างบนเนี่ยตรงนี้นะครับส่วนใหญ่คือเรื่องของพวกจองห้องจองที่พักจองเครื่องบินออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับก็ สัดส่วนของประเทศนะครับก็อยู่ในอเมริกาอยู่ที่ 39% นะครับแล้วก็ UK 9 นะครับฮ่องกง 8.9 ญี่ปุ่น 8.6 นะครับจีนมีสัดส่วนที่น้อยนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเกาหลียังเยอะสักกว่านะครับก็นี่เป็นรายละเอียดเนาะนะครับใครที่มาดูตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าใจรายละเอียดได้ง่ายๆครับก็เว็บ etf.com/away นะครับก็ search เข้ามาได้ ลงทุนในประเทศที่พัฒนาแล้ว 92% เชียวนะครับ <laughs> emerging แค่ 7% เท่านั้นนะครับ โอเคใครที่สนใจนะครับก็มาลงทุนใน Travel Tech ของ Thematic ได้นะครับก็ตัว Jitta Wealth นะครับ Thematic เลือก Travel Tech เป็นหนึ่งในธีมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับที่วันนี้นะครับเราจะได้มีการเปิดโอกาสนะครับให้เราไปลงในกลุ่มอื่นๆด้วยที่เราไม่เคยลงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตพอร์ตกันนิดหนึ่งนะครับว่า Thematic ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของพอร์ตนะครับ Jitta Wealth ของผมเนาะไม่ได้มีการซื้อขายอะไรเพิ่มนะครับถือยาวๆนิ่งๆนะครับก่อนจะไปดูนะครับขอเน้นนิดนึงเราสามารถดูไฮไลท์ตรงนี้ได้นะครับเรื่องของการลงทุนใน Travel Tech นะครับเขาก็มีรายละเอียดนะครับกดอ่านต่อได้เลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการที่ชวนเพื่อนมาลงทุนนะครับผมบอกก่อนนะชวนเพื่อนมาลงทุนเนี่ยนะครับพอเรากดเข้าไปตรงนี้นะผมกดอยู่ด้วยนะครับกดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีในเรื่องของลิงก์ที่คัดลอกตรงนี้ผมบอกก่อน YouTube เขาแบนครับไม่ใช่ผมแบนเวลามาโพสต์ลิงก์เนี้ยบน YouTube เนี่ยมันโดนแบนนะเพราะฉะนั้นไปโพสต์ใน Facebook นะเวลาผมไปลงข้อมูลนะครับก็คัดลอกแล้วแชร์เนาะตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนไปได้ทั้งหมด85คนแล้วนะครับก็ได้ส่วนลดเครดิตเนี่ยต้อง 8,500 บาทแต่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับทีนี้มาดูพอร์ตกันนิดนึงนะครับพอร์ตการลงทุนนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมกด all นะจากปลายปีที่แล้วนะครับมันวิ่งไปวิ่งมาก็อยู่ใกล้เคียงเดิมแล้วนะครับไม่ได้ต่างกันมากเนาะพอร์ตรวมทั้งหมดก็ติดลบ 0.28 นี่อันนี้ดูได้นะครับซื้อไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ทีนี้เรากดหน้าสินทรัพย์นะครับข้างบนเนาะพอเข้ามาหน้าสินทรัพย์มันก็จะมีรายละเอียดของกองทุนจริงๆเรากดค้างไว้มันก็จะบอกว่าลงทุนกลุ่มไหนเท่าไหร่นะกลุ่มที่ยังเยอะที่สุดนะครับคือกลุ่มของเกมกับ e-sport นะครับแต่ว่าภาพรวมมันติดลบไปแล้ว 1.66% นะครับทำให้เงินหายไปแล้ว12ดอลลาร์นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาครับตัวที่2นะครับตลาดหุ้นจีน หุ้นจีนยังบวกอยู่นะครับบวก 4.61% นะครับถัดมานะครับธุรกิจขายของออนไลน์อันนี้หนักเนาะนะครับหนักก็คือว่าก่อนหน้านี้มันลงดิ่งไปเลยแล้วมันก็กลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับธุรกิจสุขภาพนะครับยังบวกได้จิ๊ดๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะก็มันมีช่วงที่ลงไปเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าสุขภาพผมเองยังให้น้ำหนักที่ค่อนข้างชอบนะครับถ้าเทียบกับเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีเนี่ย มันคนคาดหวังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่คนคาดหวังเยอะมันมีโอกาสทั้งขึ้นและลงค่อนข้างสูงนะครับและตัวสุดท้ายครับที่ต้องปาดน้ำตากันนิดหน่อยนะครับ ตัว Cloud Computing นะครับหายไป10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ68ดอลลาร์นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับว่าพอมันมีคนดันขึ้นไปได้เยอะวันหนึ่งมันก็ร่วงลงมาได้เยอะนะครับแล้วก็ยังถือเงินสดอยู่ 1.8 บาทนะครับก็สัดส่วนประมาณนี้นะครับไม่ได้มีการอัปเดตไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Jitta Wealth Thematic นะครับเป็นหนึ่งในวิธีการลงทุนที่สามารถเปิดโอกาสให้เราไปลงทุนต่างประเทศในบริษัทต่างประเทศได้ก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าอย่างกัญชาเองเวียดนามนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็น Travel Tech ตัวนี้เองก็ตามนะครับหลายๆกองทุนอาจจะยังไม่ได้มีมากนักนะครับมีบ้าง แต่มันไม่ได้มีเยอะนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ในการลงทุนที่ต่างประเทศได้เลยนะครับแต่ข้อจำกัดนิดนึงนะครับก็คือว่าลงทุนครั้งแรกเนี่ยใช้เงิน100,000 บาท และลงทุนครั้งต่อๆไปไม่ได้บังคับนะครับ 10,000 บาททีนี้เวลาขายก็มีนิดนึงนะครับว่าเวลาขายเนี่ยมันต้องขายแล้วเหลือเงินในพอร์ตไม่ต่ำกว่า100,000นะครับถ้าเหลือต่ำกว่าแสนคือมันคือการบังคับขายทั้งหมดนะครับแต่ถามว่ามันคือการปิดพอร์ตไปเลยไหมไม่ใช่เนาะมันก็คือแค่เอาเงินทุนออกมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้ทุนเยอะนิดนึงสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครสามารถนะครับก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับในการลงทุนก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Jitta Wealth นะใครที่อยากจะเริ่มลงทุนนะครับผมก็ลองโพสต์ลิงก์ไว้นะครับไม่รู้ของผมถ้าโพสต์ใต้ description เนี่ยมันได้หรือเปล่านะแต่ว่าของเพื่อนๆถ้าโพสต์ในคอมเมนต์มันถูกลบครับผมลองแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปเจอกันใน Facebook แล้วกันไปคอมเมนต์ใต้ Facebook นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Jitta Wealth Thematic นะครับเราจะได้ลงทุนผ่าน ETF กันง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับมารอดูกันว่าจะมีธีมอะไรใหม่ๆมาให้เราลงทุนกันบ้างนะครับติดตามห้ามพลาดนะกับไดอารี่การเงินช่องทาง Facebook YouTube นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ